ผมจะทำ
แล้วถามที่คนที่เขาทำเขากินเนี่ยเขาไม่เห็นเป็นเบาหวานเลย
เราทำไม่ค่อยเก่งอ่ะ
สุดยอด สุดยอดเลยครับ ผมมาชักมาหลายทีผมยังชักไม่ได้เลยครับ ต้องบรรยายใช่ไหมครับ ตอนนี้นะครับพี่กำลัง ดึงแตงเมออกมานะครับ เพื่อที่ให้น้องๆยืดนะครับ ถ้ามันไม่ยืดน่ะ มันก็จะไม่อร่อยใช่ไหม หรือเปล่าไม่รู้
มันจะไม่เป็นโพรง
อ๋อมันจะไม่เป็นโพรงนะครับ
จะไม่กรอบ
แต่ว่ารู้สึกว่ามีหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่ยังไม่ได้ล้างมือนะครับ ก็มายืดใหญ่เลยครับ
พี่ดูอยู่
ดูดิครับ ดูดิครับ ดูดิครับ
อันนี้พอแล้วไม่ต้องดึงพอแล้วขนาดนี้แหละโอเคไม่ฉันจะไปดึงทำไมของ
ไม่ต้องทะเลาะกันครับไม่ต้องทะเลาะกัน
ฉันปล่อยเออโอเคจบ
เสร็จแล้วเหรอ
อันนี้ของฉันของเขา
อ้าวกิน
อุ้ยกินเลยครับ
กินเลยเลยนะคะอันนี้ใจร้อนกินเลย
อร่อยไหมครับ
อร่อยอร่อยค่ะ
รสชาติเป็นไงขี้มือตัวเอง
เค็ม ชิมไปปลายได้ไหมอ่ะอยากชิม
ใครอยากได้เป็นม้วนๆมั่ง นะโอเค เอาเธอทำงานสิมัวแต่กิน
อร่อยค่ะ
มันจะไม่มีเพราะว่าดึงแรง
ที่อร่อยอร่อยนี่มีเค็มๆไหม
มันมีนิดนึง
นิดนึง
นิดนึงนิดนึงเป็นฝีมือใครนะกินฝีมือใครคนแรกนะ
การกินที่ถูกต้องฮะ กัดไม่เข้า
เฮ้ยแต่ไม่กรอบมันต้องกัดเข้าดิ
บลาบลาสุลา
เลิศตรงนี้แหละ
เรากินขนมไม้
โอ้มันหลุด
ไอ้เท่านี้ค่ะแท่งเท่านี้มันหักหมดแล้วอ่ะ
มาสาวสาว
จะกรอบกว่านี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาได้แล้ว มีแต่คนกินไม่มีคนทำแล้วทีนี้
ตอนนี้
โอ้ยดูมือ
ตอนนี้ยอดคนดูหนึ่งล้านกว่าคนแล้วครับตอนนี้
ช่วยทำหน่อยมัวแต่กินอยู่นั่นแหละ มัวแต่กินอยู่นั่นแหละ
อร่อยอ่ะ
ช่วยทำหน่อย
เออช่วยทำหน่อย
เดี๋ยวนะเอาอันนี้มันมันติดกัน
สนุกอ่ะ
นี่
พี่แล้วไอ้ไอ้แตงเมที่มันมีถั่วข้างในคือเราก็ใส่เข้าไปได้ไงอ่ะ
เกียวอย่างเงี้ย
เอาเป็นม้วนๆ
ไม่แล้วที่ใส่ถั่วใส่อะไร
มันบิดเกลียวอย่างเงี้ยกลายเป็นมันต้องโกไปแล้วอะ
นี่ไงเราเปลี่ยนแบบเปลี่ยนเปลี่ยนไอ้รูปร่างใหม่เป็นเป็นอย่างนี้นะคะ
นี่คือหอยนะครับ
คืออันนี้
หอยสัง
นี่ อันนี้คืองูแล้วค่ะ อันนี้คืองูนะคะ เราเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงจากตังเมแท่งเป็น อุ้ยตายแล้วคุณพระ อันนี้จากจากที่ไหนนะ แต่ที่
น้ำเชี่ยว
อันนี้จากบ้านน้ำเชี่ยวนะคะ มันจะเป็นตังเมกรอบ
เป็นโรตีนะคะ
อันนี้คือโรตีอะค่ะ
กิน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ที่บ้านน้ำเชี่ยวนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำแตงเมกันค่ะนะคะ ตอนนี้ก็เป็นแตงเมแบบใหม่ปกติจะเป็นแท่งนะคะ แต่วันนี้เราทำเป็นโรตี โรตีดูปากนิชาค่ะโรตี
เปลือกหอยด้วยค่ะ
นิชา
บายแย่ค่ะ
น้ำลายนิชากระเด็นโดนมืออีชา
เดี๋ยวตีกัน
น้ำลายนิชานี่
กินค่ะ
รู้สึกรสชาติเป็นยังไงบ้างคะคุณนิชา
นิชาคะรสชาตินะคะ
รสชาติค่ะรสชาติ
โอเคไหมคะ
กรอบกรอบ
ปกติแล้วต้องกินแท่งสั้นนะคะแต่สำหรับนิชาเราต้องแท่งยาวๆค่ะ รสชาตินะคะ หวานหอมชวนกินค่ะ
วิธีการทานค่ะ
เกลียดปากนิชาจังเลย
ดังป๊อกดังป๊อกเลย
เกลียดปากนิชามากเลยค่ะ
เดี๋ยวสะบัดไปสะบัดฟันเลย
ไปไหนอะ
อ่ะช่วยกันรับผิดชอบ
ค่ะ
ทำเสร็จแล้วช่วยกันรับผิดชอบนะคะ
ชอบนะครับ ก็เวลานั่งรถง่วงก็กินได้นะเนี่ย มันหวาน
รู้สึกวิงเวียนจะเป็นลมนี่เลยค่ะ น้ำตาลช่วยได้ค่ะ อร่อยมาก แต่มันรู้สึกว่ามันจะมีเค็มนิดๆกำลังดีค่ะรสชาติกลมกล่อมค่ะ
ถ้าใครบอกติดฟันจะดูดเอาละกันนะให้มันละลายในปากได้นะครับ
อ่ะพี่นัน
ค่ะที่การ
สำหรับผู้สูงอายุที่ หกสิบ ขึ้นไปไม่ควรกินนะเนี่ยฟันจะหักได้
ดูดไงดูดดูด
ดูดูได้ดูได้คือถ้าแบบมันเริ่มติดฟันก็
พอกินเสร็จแล้วก็เก็บ แล้วก็พอหิวก็เอาดูด
นะบันเราก็ดูดต่อ
หยิบไปหยิบมาฟันหลุด
เอ้ถุงไม่พอครับถุงอ่ะพอกินให้หมดเลยเหลือถุงให้ช่วยกันเลย
เออน่ะ
อ่ะอันนี้คือ
เอาไม่เอาของใคร
ขายไม่ทันไงเพราะคนเยอะ
อันนี้มันเป็น อันนี้กินไม่ไหวหัวไม้ มันจะหอมไม้ลองกินเนี่ยลองกินนิดนึงมันจะหอมไม้จะหอมไม้